ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงฮิลส์ร่วมออกบูธภายในงานบ้านและสวนแฟร์ Mid-Year สองพันสิบห้า ที่ไบเทคบางนา โดยภายในบูธมีทั้งอาหารของสุนัขและของแมวมาวางจำหน่ายในราคาพิเศษ และยังมีกิจกรรมที่บูธ My Home กับการสาธิตสร้างบ้านแมวแบบง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ โดยพี่ฮอนและน้องออน จากกองบรรณาธิการนิตยสาร My Home พร้อมด้วยกิจกรรม Meet and Greet กับเจ้าแมวเหมียวมาดกวน จอนนี่สุภลักษณ์ และกิจกรรมร่วมสนุกเล่นเกมแจกของรางวัลมากมายให้กับผู้ที่เข้าร่วมงาน พบกับผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงฮิลส์ได้แล้ว ที่ร้านเพทช็อปและโรงพยาบาลสัตว์ทั่วประเทศ